สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง luxuryGN ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมเราก็ยังแบบไว้วางใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำเชื่อว่าทุกคนนะคะ จะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะ ด้วยการบำรุงอะไรต่างๆ และรวมทั้งการ์ดอย่าตกนะคะ การใส่แมสนะคะ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะ แล้วก็เว้นระยะห่างอันนี้สำคัญมากๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือการดูแลตัวเองให้สุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะป่วยไม่ได้นะคะ แล้วน้ำเป็นคนนึงนะที่สรรหาแบบอะไรก็ตามที่มาบำรุงร่างกายของตัวเอง และด้วยก่อนหน้านี้คือน้ำเป็นภูมิแพ้ใช่ป่ะน้ำเชื่อว่าถ้าใครติดตามน้ำจะรู้อยู่แล้วนะความภูมิแพ้ของน้ำเนี่ยหนักมาก และช่วงหลังเนี่ยคือหาอันนู้นอันนี้มากินแล้วก็มาบำรุงร่างกายของตัวเองนะ แล้ววันนี้จะพูดถึงวิตามินที่ช่วยให้ภูมิแพ้ของน้ำเนี่ยหายไปนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายน้ำดีขึ้นค่ะ และวิตามินที่น้ำจะพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Nuvit Plus C นะ จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นกระปุกแบบนี้ เดี๋ยวน้ำจะให้ดูข้างในนะคะ คือเป็นฝาหมุนเปิดง่ายๆเลยนะ แล้วก็แคปซูลจะเป็นสีออกครีมๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ตัวช่วยที่ทำให้สุขภาพน้ำดีขึ้นค่ะ และใน Nuvit Plus C นะคะ เขาก็จะมี NUTRIMINC ขั้นกว่าของวิตามินซีดูดซึมไวกว่า สาม เท่านะ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรกเลยนะคะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มีงานวิจัยรับรองและมีสิทธิบัตรด้านการผลิตจากอเมริกาด้วยนะคะ มีเคอร์คิวมิน บี ซี เอ็ม เก้าสิบห้า นะคะ ขมิ้นชันสารสกัดบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมได้มากกว่าขมิ้นชันทั่วไปถึง เจ็ด เท่าเลยค่ะและอัดแน่นด้วยสารสกัดตัวอื่นที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันกว่า เก้า ชนิดนะคะ รวมสารสกัดเพิ่มภูมินะคะ จากทั่วโลกนะ เสริมภูมิได้มากถึงบวก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย มาที่ส่วนผสมที่อยู่ในเจ้า Nuvit Plus C ตัวนี้นะคะ จริงๆมีเยอะมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวน้ำจะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะ ก็จะมีแมกนีเซียมนะคะ แอลกลูตาไทโอนนะ แอลกลูตามีน แล้วก็สารสกัดจากขมิ้นนะคะ ที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าเขามีสารสกัดนะคะ จากขมิ้นที่ดูดซึมได้มากกว่าขมิ้นชันทั่วไปถึง เจ็ด เท่าเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน ดี สาม ค่ะ และวิธีการกินนะคะ ของเจ้า Nuvit Plus C เนี่ยคือง่ายมากๆนะคะ กินวันละ สอง แคปซูลนะ กระปุกนึงเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดนะคะ สามสิบ แคปซูลค่ะและจากที่น้ำกินไปนะ คือก่อนหน้านั้นนะคะ คนที่เป็นภูมิแพ้จะรู้ดีว่าเวลาฝนตกหรือแดดออกแบบอากาศเปลี่ยนแปลงร้อนมากๆ หนาวมากๆ หรืออากาศชื้นมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการฟืดฟัดหายใจติดขัด รูจมูกสองข้างอะตันอะเออ แล้วเวลาเราสั่งน้ำมูกนะ กระดาษชู่เนี่ยกองอยู่บนหัวนอนแบบเยอะมากๆเลย คือช่วงเวลานั้นมันเป็นอะไรที่ทรมาน แล้วบางทีอะตื่นสะดุ้งตื่นกลางคืน เพราะว่าหายใจไม่ออก ช่วงนั้นคือแบบมันเฟลมากๆ แต่ว่าน้ำมากินไอ้เจ้า Nuvit Plus ตัวนี้นะ น้ำรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นอะอย่างช่วงหน้าฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเวลาเราเปิดแอร์ เออ เวลาเปิดแอร์แบบแอร์ลงอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอาการที่แบบว่าทำให้ หายใจติดขัดหรือจามหรือมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงบางทีภูมิแพ้มันขึ้นที่ตานะมันคันตาแบบมันทรมานมากๆเลยค่ะแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว love มากๆด้วยนะแล้วก็น้ำจะบอกว่าถ้านับเป็นคะแนนนะคือน้ำให้เลยนะเก้าเต็มสิบคือมัน love มากๆมันทำให้สุขภาพร่างกายของน้ำมาดีขึ้นนะคะ และเขาเพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือคุณแม่แพท ณปภานั่นเองนะคุณแม่สาย strong นะคะที่แบบรับหน้าที่หลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนักแสดงอะไรต่างๆนะเรื่องสุขภาพเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งนะคะทำให้น้ำมั่นใจยิ่งขึ้นนะที่จะกินเจ้าตัวนี้นะคะ Nuvit Plus C วิตามินที่แบบว่าช่วยนะคะเป็นตัวช่วยได้ดีเลยแล้วก็วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนจากตัวเรานั่นเองค่ะและเจ้า Nuvit Plus C ตัวนี้นะคะเขาได้รับรองจากอย.นะคะและกระบวนการผลิตปลอดภัยตามมาตรฐานค่ะคือน้ำจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะจากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะตอนนี้นะคะฟังกันดีๆนะเขาลดเหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวน้ำจะใส่ขึ้นเพจไว้ให้นะคะแล้วก็ในเพจ Facebook ของ Thairin นะคะแล้วก็ใน ไลน์ Official นะคะก็ทักกันไปได้เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะแล้วก็สุขภาพดีๆไม่มีขายอยากได้ต้องบำรุงและดูแลนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หรือร่างกายสุขภาพที่แบบว่าอยากบำรุงให้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยจากโควิดนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ